กระบะเจเนเรชันใหม่ของ Toyota ถือว่าเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากทั้งสาวกของ Toyota เองรวมไปถึงคู่แข่งในตลาดยานยนต์กระบะขนาด หนึ่ง ตัน ล่าสุดกับการอัปเดตในส่วนของทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศอย่าง S Life Mark รวมไปถึง Drive dot com ของออสเตรเลียเปิดเผยว่าจะมีการเปิดตัว Toyota Hilux Generation ใหม่เฉพาะเครื่องยนต์ สองจุดแปด ก่อนในช่วงแรกและรุ่น บี อี วี ที่จะทำตลาด ส่วนขุมพลัง สองจุดสี่ จะมีใน Hilux Revo เช่นเดิม ก่อนที่จะมีการเปิดตัวครบทุกรุ่นในชื่อ Travo แต่ยังไม่แน่ว่าจะใช้ชื่อ Travo ทำตลาดหรือไม่ ล่าสุดสื่อออสเตรเลียอย่าง Drive dot com ได้นำเสนอเกี่ยวกับการยื่นขึ้นทะเบียนรายงาน Product Hilux สิบหก รหัสรุ่นย่อยกับหน่วยงานภาครัฐของออสเตรเลียคาดว่าจะเป็น Hilux Generation ใหม่ที่จะทำตลาดในตลาดออสเตรเลียในพิกัดขุมพลัง สองจุดแปด ลิตร และที่สำคัญมีระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์แม้ว่าจะไม่ได้ช่วยในการประหยัดน้ำมันมากสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ Toyota จะนำเข้ามาใส่ในกระบะ Hilux เจนนี้ ซึ่งเมืองไทยก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีไหมระบบ Hybrid Mild Hybrid รุ่นนี้ส่วนชื่อ Travo กับ บี อี วี เจนใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นในส่วนของรถที่นำไปให้กับหน่วยงานที่พัทยาได้ทดสอบสำหรับ Revo E ส่วนอีกรุ่นนั้น Hilux จี อาร์ จะได้ไปต่อหรือไม่รอติดตามข่าวนะครับว่า Toyota จะทำในส่วนของตลาดรุ่นนี้ต่อหรือไม่หรือว่าจะมีการเพิ่มในส่วนของกระบะอีกรุ่นเข้ามาอย่างที่มีการจดสิทธิบัตรในไทยไป Toyota Tacoma ซึ่งเป็นกระบะขนาดกลางที่มีขุมพลังเหนือกว่าหรือว่าดีกว่า Hilux และก็แรงกว่ารวมไปถึงออปชั่นต่างๆและยังมีพื้นฐานแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ที่คนไทยอยากจะให้นำมาใส่ใน Hilux Generation ใหม่แต่ Hilux Gen ใหม่ก็ยังเป็น ไอ เอ็ม วี แล้วก็มีการปรับเซตเป็น ไอ เอ็ม วี สอง ก็ถือว่ามีการปรับเซตช่วงล่างใหม่ firm ขึ้นเกาะถนนมากยิ่งขึ้นและลดอาการดีดเด้งส่วน สองจุดสี่ นะครับยังมีอยู่นะถ้าใครอยากจะได้อยู่ใน Revo ตัวเตี้ยเท่านั้นสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือการเปิดตัว Hilux Generation ใหม่ถือว่าเป็นที่จับตามองไปอย่างมากทั้งการปรับเปลี่ยนในส่วนของงานดีไซน์ภายนอกและงานดีไซน์ภายในจะออกมาเหมือนกับภาพดีไซน์หรือไม่ถ้าออกมาตามภาพดีไซน์ก็ถือว่าตัวรถมีการปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควรในส่วนของภายนอกไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ชุดไฟต่างๆแม้ว่าตัวถังจะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนักรวมไปถึงการอัปเกรดในส่วนของภายในที่สาวกโตโยต้าก็อยากจะให้ปรับเปลี่ยนถ้าออกมาตามภาพดีไซน์ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควรทั้งหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นหน้าจอเรือนไมล์รวมไปถึงแผงแดชบอร์ดและหัวเกียร์สั้นและออโต้เบรกมือเบรกมือไฟฟ้าจะมาในรุ่นนี้จะมาเฉพาะรุ่นท็อปหรือไม่รอติดตามนะครับสาวกโตโยต้าตัวรถนะครับอย่างที่เห็นในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับมีการขนย้ายไปยังศูนย์บริการต่างๆทั่วประเทศแล้วนะครับหรือว่าใครอยากจะจองนะถือว่าก็น่าจะจองได้เพราะว่าแต่ราคายังไม่เปิดนะนะครับราคาอาจจะบวกขึ้นประมาณ สองถึงสาม หมื่นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นรอเปิดตัว ในช่วงตุลาหรือไม่ก็เป็นช่วงก่อนงาน Motor Expo แน่นอนสำหรับ Toyota Hilux Generation ใหม่และแฟนล่ะครับ ถ้ารุ่นนี้มีเฉพาะยกสูงและขาย Revo ต่อส่วน จี อาร์ อาจจะยกเลิกเพิ่มรุ่น Tacoma เข้ามาสู้กับ Raptor และ Nismo ของ Nissan รอติดตามนะครับ เพราะว่าที่ออสเตรเลียสื่อออสเตรเลียอย่าง ได ดอท คอม ก็บอกว่าจะมีการเปิดตัวที่ออสเตรเลียด้วย แต่มีการเปิดเผยในส่วนของมาทั้งหมด สิบหก รุ่นนะครับ จะแตกต่างจากไทยมากน้อยแค่ไหน ส่วนงานดีไซน์รอติดตาม
ด่วนอัปเดตล่าสุด Toyota Hilux Travo ก่อนเปิดตัวในไทยก่อน Motor Expo วันนี้มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ Toyota Hilux Travo นะครับ เตรียมเปิดตัวที่ไทยนะเป็นที่แรกในโลกนะครับ ล่าสุดนะทีมงาน S l a m a r นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สื่อชื่อดังในไทยก็มีการยืนยันว่าจะมีการเปิดตัวที่ไทยในช่วงปลายปีนี้ และในช่วงแรกนะครับจะมีการเปิดตัวในรุ่นยกสูงขับเคลื่อนสองล้อ Prerunner และรุ่นสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อ Double Cab นะครับแล้วก็ Smart Cab รวมไปถึง Single Cab และยังมีการเพิ่มในส่วนของขุมพลังทางเลือกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ Toyota ก็ได้นำ Revo E หรือว่า Revo อี วี นะครับไปให้หน่วยงานที่พัทยาได้ทดสอบ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจนถึง Hilux Travo นะครับก็จะเปิดตัวขุมพลังไฟฟ้า บี อี วี ในชื่อ Hilux Travo อี วี โดย Toyota จะส่งในส่วนของรถยนต์รุ่นนี้มาบุกตลาด และยังจะเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปในรถช่วงนี้ ซึ่งในช่วงแรกนะครับจุดเด่นของ Hilux Travo ที่จะเปิดตัวนะครับก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของการขับขี่ให้ดีขึ้น เหนือชั้นกว่ารถกระบะของ Hilux ที่เคยมีมา อีกอย่างจะมีการปรับจูนในส่วนของช่วงล่างให้ดู firm ขึ้น ลดการดีดเด้งให้น้อยลงมากที่สุด และการขับขี่ที่นุ่มนวลสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แม้กระทั่งเบาะหลังทั้งหมดนี้ แม้ว่าจะอยู่บนพื้นฐานวิศวกรรม เฟรมแชสซีเดิม ไอ เอ็ม วี สอง ไม่ใช่ ที เอ็น จี เอ ขีด เอส ที่หลายๆคนก็เฝ้ารอคอยว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนี้ แต่ก็ได้รับการปรับปรุงปรับในส่วนของจุดที่ด้อยให้มากที่สุด ในส่วนของด้านขุมพลังหัวใจหลักของ Hilux ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับจูนใหม่ และอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับกับเกียร์ลูกใหม่เช่นเดียวกัน เมื่อมีการประกอบและออกแบบดีไซน์ตัวรถที่เน้นเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์มากขึ้น พร้อมเสริมการทำงานด้วยระบบ Start and Stop เข้ามาช่วยทำให้อัตราการสิ้นเปลืองของ Hilux Travo ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติดีขึ้นมากกว่าเดิม ราว ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่นก่อนหน้านี้ ขณะที่รุ่นเกียร์ธรรมดาก็ยังคงทำได้ดีพอๆกับรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เช่นเดิม ดังนั้น Hilux Travo Gen ใหม่ก็จะมีระบบนี้เข้ามาช่วยในการทำงานเพื่อที่ให้อัตราการสิ้นเปลืองดีขึ้น ส่วนขุมพลังทางเลือกนะครับสำหรับ Hilux Travo บี อี วี นั้นจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์สองตัว โดยใช้ในส่วนของชิ้นส่วนขุมพลังบางรายการ ยกมาจาก Toyota บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งคาดหวังในส่วนของระยะทางว่าจะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่กับการชาร์จหนึ่งครั้ง เท่ากับว่า Toyota จะกลายเป็นแบรนด์แรกในเมืองไทยนะที่ประกอบขุมพลังไฟฟ้า บี อี วี ทำตลาดอย่างเป็นทางการในเมืองไทย แม้ว่าคู่แข่งอย่าง Isuzu จะเปิดตัว D-Max อี วี ก่อนหน้านี้ที่ยุโรปแต่ก็ยังไม่มีการนำมาจำหน่ายในเมืองไทย ดังนั้น Toyota จะเป็นเจ้าแรกนะครับที่มีรถกระบะไฟฟ้าในเมืองไทยและเปิดตัวสำหรับรุ่นที่จะเปิดตัวก็จะมีรุ่นยกสูง ส่วนรุ่นตัวเตี้ยกระบะตัวเตี้ยนะครับก็ยังจะขายในส่วนของโฉมเดิมก่อน ซึ่ง Toyota ก็จะทยอยเปิดตัว Hilux Travo ตัวเตี้ยมาภายหลัง ด้วยเหตุผลนี้เนื่องจากปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเนื่องจากกรณีการขอใบอนุญาตจากหน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนรุ่นอื่นๆก็จะมีการทยอยเปิดตัวอย่างที่บอกไปนะครับ ดังนั้นนะในปลายปีนี้เราจะได้เห็นเฉพาะรุ่นยกสูงนะ Hilux Travo รวมไปถึง Hilux Travo อี วี หรือว่า บี อี วี ส่วน Hilux Revo Z Edition รุ่นปัจจุบันก็ยังจะจำหน่ายต่อไปสักระยะหนึ่ง ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะทยอยเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบหก ครบทุกรุ่นหรือเปล่านะสำหรับ Toyota Hilux Travo Generation ใหม่นี้ ส่วนปลายปีก่อน Motor Expo แน่นอนนะครับสำหรับ Travo จะมีเฉพาะรุ่นยกสูง สี่ ประตู แล้วก็ Smart Cab Single Cab นะครับรอติดตามนะว่าขุมพลัง สองจุดสี่ จะมีการปรับจูนในส่วนของแรงม้ามาให้ไหมส่วนตัวเตี้ย คนที่อยากจะแต่งสวยแต่งซิ่งก็ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่า Revo Z Edition ยังทำตลาดต่ออย่างน้อยราวๆหนึ่งปีนะครับ ก็จะมีการเปิดตัวครบทุกรุ่นย่อยนะสำหรับ Travo Generation ใหม่สาวก Toyota รอได้เลย